ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดพามาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไปแล้วนะครับ ก็คือเบิร์ดปลูกไปใช้เวลา ที่ปลูก ก็คือประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ต้นที่ ก็สังเกตต้นที่ มีสุขภาพดีแล้วก็ ดูโดยรวมแล้วดูสมบูรณ์เนี่ย จะเป็นต้นที่ได้รับเงา ไม้เนี่ยฮะเงาจากต้นกล้วยเนี่ย ซ้ายขวา น้องจะดูเปล่งปลั่งที่สุดนะครับ ใน อาทิตย์นี้เบิร์ตเอาปุ๋ยหมักของที่สวนเราเนี่ยครับ มาให้น้องด้วยนะครับ ปุ๋ยหมักของเบิร์ตนี่ก็ทดสอบ ค่า pH แล้วด้วยนะครับ ค่า pH ของเราก็ อยู่ประมาณ 6.5 ถึง 7 อะไรประมาณนี้ครับ ประมาณ 6.5 ครับ ก็คือเป็นกลาง ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าว่า ระบบรากเขาไม่ดีครับ ก็คืออย่างที่เบิร์ตบอกก็คือ เขาคอนเนาะ ลำต้นเขาคอนมา ต้นนี้ก็ไม่มีเงาแดดของกล้วยเนาะเพราะกล้วยตายไป ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูน้องต่อไป อย่างต้นนี้ก็ถือว่ายังโอเคเยอะมาก ยังดูดีครับ จาก ที่ศึกษามาก็คือจะมีกลุ่ม ที่ใช้พางสแลนกับไม่พางสแลนนะครับ คือถ้าเทียบแล้วจริงๆแล้ว ถ้าใครมีเวลาหรือว่า มีแรงงาน กางสแลนให้น้องถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าไม่กาง ก็ต้อง สังเกต น้องมากหน่อย ต้นทุเรียนก็คือปุ๋ยชุดนี้เบิร์ตทดสอบกับต้นทุเรียนที่ปลูกที่บ้านมาแล้วนะ อันนี้ต้นไม้มันล้มนะครับ เดี๋ยวเบิร์ต จะต้องมารื้อออกอยู่ ทดสอบจากที่บ้านมาแล้วว่า มันเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน 100% นะครับ หมักกับเชื้อไตโคเดอร์มา สดแล้วก็มีเชื้อ อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับต้นพืชในกลุ่มทุเรียนแล้วก็กล้วยมาก ครับต้นนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็คือทิศตะวันออกเนี่ย ต้นไม้ต้นกล้วยเขาตายไป น้องก็ยังถือว่าโอเคอยู่ แตกยอดดีครับ ต้นนี้ก็ ต้นกล้วยตายไป เป็นทิศตะวันตกก็ยังมีอยู่ต้นหนึ่ง ช่วยน้อง ก็ยังถือว่าโอเคครับ อันนี้ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากเลยเนาะ ขึ้นอยู่กับที่ต้นไม้ครับ จากที่เบิร์ตสังเกตแล้ว ต้นไม้เราเลือกไม่ได้ว่าต้นนี้สมบูรณ์ร้อย เลือกจากที่ร้านมาสมบูรณ์ร้อย แต่เราซื้อมาเสร็จนะครับ มันขับรถมาเริ่มตั้งแต่แม่ค้าหยิบแล้ว ยากครับ ก็ต้อง ให้เวลาเขาหน่อย ต้นนี้ก็ถือว่าสวยครับ ยอดเดิน 3 อาทิตย์เนี่ย ยอดเดินเลยนะ อันไหนโรยก็โรยไป แต่ต้องแตกยอดมาใหม่เนี่ย ถือว่า ยังดูมีอนาคตนะครับ ก็คือ ยังให้เราศึกษาต่อนะ นี่ ต้นนี้ก็คือถามว่าแดดจัดไหมแดดจัดแน่นอนนะ แล้วยิ่งฝนทิ้งช่วงนะครับ งามไส้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ช่วงแดดร้อนๆเนี่ย นี่ยอดใหม่มา ต้นนี้ก็แดดร้อยนะ เกือบ อย่างต้นนี้มีทิศตะวันตก ช่วย ถามว่าทิศตะวันตกช่วยเนี่ย น้องจะโดนช่วยเนี่ยก็ บ่ายสาม น้องต้องสู้ด้วยตัวเองมาก่อน นี่ คือน้ำอ่ะ ปริมาณน้ำอ่ะ ค่อนข้างเยอะแล้ว อยู่ช่วยกันทั้งวัน แต่ ปริมาณแดดเนี่ย ช่วยไม่ได้ <laughs> ต้นนี้ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีทิศตะวันออก ก็ ถือว่า ผ่าน3 อาทิตย์มาได้โอเคนะ ทำไมถึงไม่เลือกใช้ คุมใช่ไหมครับ พี่ๆหลายคนในกลุ่มเขาปลูกช่วงเมษาเนี่ย ในกลุ่มของทุเรียนนะครับ ช่วงเมษาเขายังรอดเลยนะ นี่ผมปลูกในช่วงของมิถุนา กรกฎาเนี่ย มิถุนาปลายเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ย ผมว่า ความชื้นสัมผัสในอากาศของผมเนี่ย ก็เยอะกว่า น้องๆน่าจะมีโอกาส งามไวกว่า นี่อย่างต้นที่เห็นไหม ต้นนี้ กิ่งข้างชัดๆ ตอนซื้อมาซื้อกระโดงนะครับ แม่ค้าหยิบกิ่งข้างให้ชัดๆ <laughs> นะกิ่งข้างนะ หรือเปล่า ต้นนั้นแปลกๆอันนี้กระโดง กระโดงไหม นะ แถวเนี้ยต้นไม้สมบูรณ์กว่าเพราะแถวนี้จะมีสวนด้านข้างเนี่ยเขาช่วย มีความชื้นมีเรื่องเงาไม้เนี่ยตำแหน่งขวามือเนี่ย ตำแหน่งด้านเนี้ยเขามีเงาไม้ครับมีเงาไม้มีร่มเงา ช่วยทำให้ต้นกล้วยอ่ะรอดเยอะกว่าฝั่งนู้น ต้นนี้ก็โดนแดดร้อยนะครับ โดนแดดค่อนข้างเยอะนะครับ สู้ๆนะครับ ก็ เขาต้องสู้ด้วยตัวเขาเองด้วยเนาะ นะตัวที่เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ร่มๆ ใครมีเวลาปลูก มีเวลาทำร่มให้เขานี่ดีนะ ดีแน่นอน ต้นไม้เหมือนกัน40ต้น เห็นไหม เวลาร่มนะ ใบเขาจะตึงก่อนนะ ใบเขาตึงก่อน คือแบบ ไม่สูญเสีย ตัวอะไรเนี่ย มีสัตว์ประหลาด นะมีแมงมุม แมงมุมประหลาด หน้าตาประหลาดมาก แมงมุมก็เป็น เพื่อนนะ เป็นเพื่อนที่ดี นี่ เห็นไหมขนาดต้นนี้อยู่ในร่มนะครับ ซ้ายขวานะ สภาพต้นอ่ะยังไม่ดีร้อยเลยนะ แต่ทิ้งใบน้อยกว่า แต่ในความรู้สึกเบิร์ดว่ามันคอนมาต้นนะ ต้นนี้ก็ล่มตะวันออก ก็ถือว่าโอเคครับ ต้นนี้ล่มตะวันตก <laughs> ต้องหาแรง ต้องออกแรงขุดปลูกเพิ่มช่วยเขา อันนี้ไม่มีเลย ทั้งตะวันออกและตะวันตก และแถม แตกยอดอยู่นะ ก็เพิ่งให้ปุ๋ยไปเมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวันซืน ถ้าหญ้าเนี่ยส่วนตัวที่บ้านเบิร์ดเคยถอนอยู่แล้วนะ พี่คนไหนถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องถอนนะครับ แต่เบิร์ดถอนนะครับถอนตั้งแต่เล็กๆอ่ะ คือเห็นก็ถอนเลยเพราะว่า ไม่ให้เขาขึ้นนะ ถ้าเขาขึ้นก็ จะเหมือนรากเขาจะไปพันกับต้นทุเรียนเรานะ ปุ๋ยหมักเนี่ยครับ เบิร์ดผ่านการทดสอบมาหลายอย่างนะ ทดสอบเรื่องความร้อน ทดสอบเรื่องความเป็นกรดเป็นด่างด้วยนะ ทดสอบหลายอย่าง กว่าจะมาใช้กับทุเรียนนะ ทุเรียนที่บ้านเบิร์ดถมสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ ใครปลูก เบิร์ดเห็นพี่ๆบางคนปลูกแบบว่าพื้นที่โล่งก็มีนะ โล่งแบบโล่งเลยนะ ไม่มีซ้ายขวานะ ทุเรียนยังรอดเลย โอเค ได้เหนื่อยครับ นี่ไม่ได้ดึงเลย หญ้าเต็มเลย โอเคครับ เดี๋ยวเบิร์ดจะ ขอดึงหญ้าสักหน่อยครับ วันนี้เบิร์ดก็ฝาก ลาไปต้นทุเรียนไม่มีบังทิศตะวันตก ครับ มีคำถามหรือมีข้อแนะนำ คุยกันเข้ามาได้ครับ ครับ เบิร์ดสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ